คือการลง map วิธีที่ สอง นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ
ซื้อไก่ทอดซื้อป่ะฝากซื้อป่ะ
นะครับก็ต้องโหลดจากโปรแกรมนี้ครับ Map from เอ็ม ซี พี อี นะครับ Minecraft พี อี โหลดจาก Play Store เลยนะครับ นี่ครับ
กินไก่ทอด เอ็นไม่มีหรอกไปป่านนี้หรอก มีแต่ขาไก่
นี่ครับ
เอาอ่ะ
เห็นไหมครับ นี่ครับ ครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะไปลองทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เข้าโปรแกรมนะครับ แล้วก็ พอเข้ามาเนี่ย
เอาปีกอะ
มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เลือกว่า Official Map นะครับ
ปีกห้าบาท
แล้วก็เลือกว่าเอาสมมติเอา map
เอากี่ปีกอะ ไปป่ะไปเที่ยวป่ะ ไปเที่ยวป่ะเอาเอาเอาสองน่อง ฮะ
โจวิกทูโมติซอซิตี้ นี่นะครับ แล้วกด install นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
สี่น่องสองน่อง
พอขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ ลองเข้าไหมครับดูนะครับว่าแมปมาหรือยัง ครับ
ตังค์เหลือเปล่า ตังค์เหลือเปล่า ตังค์เราพอ ร้อยหนึ่งฮะร้อยหนึ่ง ก็ น่องสามสิบ
นี่ครับ จอวิกคืออันนี้ไม่ต้องไปย้ายไฟล์นะครับ มันจะเข้ามาเลย เพราะมันเป็นแค่ เอ พี เค โดดเดี่ยวนะครับ ก็ดูครับ จะมาดูแมปกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ